อีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้นะคะปูนามีคอนเทนต์นะคะที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือมีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ คือน้องเขาก็บอกว่าพี่พี่มีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์ทำไมพี่ไม่ลองทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำไมสาวปินถึงได้เปรียบสาวไทยเรา เพราะว่า ยกเว้นเรื่องภาษาแล้วนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่สาวปินเขาได้เปรียบเรา เราจะได้มาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะ จะได้ให้ไม่ต้องอ่าให้สาวปินล้ำหน้านะคะ พี่เอ่อลองทำเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้ได้ไหม เพื่อน้องๆนะคะ รุ่นหลังนะคะ น้องๆที่อยู่เมืองไทยจะได้มาปรับปรุงนะคะ ก็วันนี้นะคะปูนาก็เลยนะคะ ในฐานะนะคะที่ตัวเองนะคะ มีเพื่อนคนไทยนะคะ ไม่ใช่ มีเพื่อนคนไทย มีเพื่อนฟิลิปปินส์อยู่เยอะนะคะ
น้องที่อยู่เมืองไทยจะได้มาปรับปรุงนะคะ
ก็ จะได้มา
ก็วันนี้
แนะนำนะคะว่าทำยังไง เพราะหรือว่าสาเหตุอะไรที่คนไทยเราถึงแพ้นะคะ คนคนฟิลิปปินส์นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ คือก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงนะคะ เรามาดูลักษณะนิสัยของคนฟิลิปปินส์นะคะ เท่าที่อันนี้เท่าที่ตัวเองนะคะ มีเพื่อนนะคะ แล้วก็ทำงานกับเขามานะคะ ตลอดสิบกว่าปีที่ปูนามาอยู่อเมริกาเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำงานก็จะทำงานกับเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่ปลดเกษียณนะคะ และทุกวันนี้นะคะก็ยังคบนะคะ เพื่อนส่วนมากเพื่อนปูนาที่อยู่ที่นี่ส่วนมากที่ไปงานสังสรรค์ปาร์ตี้ก็จะเป็นเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ ส่วนเพื่อนคนไทยนะจะไม่ค่อยมีนะคะ ไม่แทบไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยที่นี่ส่วนมากก็จะมีแต่คนที่สูงอายุนะคะ แล้วก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับรุ่นปูนานี่จะไม่ค่อยมีนะคะ มันก็และอีกอย่างก็จะเป็นรุ่นน้องๆอีกหน่อย คือต่างคนต่าง คือคนไทยนี่เขาจะไม่ค่อยแบบสังสรรค์เฮฮาเหมือนคนฟิลิปปินส์นะคะ ฉะนั้นนะคะปูนาถึงคบกับฟิลิปปินส์มากกว่าคนไทยแล้วก็สบายใจกว่านะคะ คือมาดูนิสัยของคนฟิลิปปินส์นี่นะคะ คนฟิลิปปินส์เขาจะเป็นคนที่ชอบนะคะ อ่าสนุกนะคะสังสรรค์เฮฮาปาปาร์ตี้นะคะเขาเป็นคนชอบร้องเพลงนะคะไม่ว่าประงานอ่าที่ไหนนะคะเพื่อนนะคะก่อนโควิดนี่ไม่ได้พูดพูดถึงช่วงโควิดนะคะคือช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราจะจัดปาร์ตี้บ่อยมากทุกอาทิตย์นะคะหลังเลิกงานนะคะจะทุกวันเสาร์นะคะจะจัดงานปาร์ตี้แล้วก็วันเกิดคนฟิลิปปินส์นี่จะบ่อยมากนะคะแล้วเขาก็จะรวมกลุ่มรวมกลุ่มกันนะคะปัดจัดปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาแล้วเขาชอบนะคะร้องเพลงคาราโอเกะนี่เป็นเป็นอะไรที่คนฟิลิปปินส์ชอบมากแล้วเขาร้องเพลงได้เพราะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเรื่องการแต่งตัวเนี่ยนะคะคนฟิลิปปินส์นี่เขาจะแต่งตัวเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะสูงมากนะคะขนาดเขาถึงเขาจะมีลักษณะตัวอ้วนตัวเตี้ยตัวอะไรก็ตามนะคะเขาจะไม่แคร์สายตาคนอื่นนะคะเพราะว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากจริงๆนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหหุ่นนี่อ้วนตึบหรือบางคนเอวนี่ก็ไม่มีเขาก็ยังใส่กางเกงขาสั้นก็เขาไม่แคร์นะคะเขาไม่แคร์สายตาคนอื่นเพราะว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงเขาอยากใส่อะไรเขาก็ใส่เขาแต่งตัวแข่งกันคนฟิลิปปินส์นี้ถึงคุณจะอายุมากอายุหกสิบเจ็ดสิบเกือบจะแปดสิบเขาก็แต่งตัวเขาแต่งตัวแข่งกันเขาจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วคือเขาจะทำอะไรเขามีความมั่นใจสูงเขาไม่อ่าไม่มองว่าคนอื่นจะมองเขายังไงเปรียบเทียบนะเขาก็ไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คนสวยเลยนะคนฟิลิปปินส์ไม่ได้สวยกว่าคนไทยนะคะคนไทยเรานี่สวยสวยมากกว่าฟิลิปปินส์เยอะนะจะบอกให้ตามที่อยู่ในเมืองนอกที่คบคบกันอยู่แล้วหุ่นเขาก็ไม่ได้ดีเหมือนคนไทยนะคนฟิลิปปินส์เขาจะเป็นคนตัวเตี้ยและบางคนก็อ่าสามีก็จะมีแต่คนแก่แล้วเขาไม่แคร์ด้วยว่าเออเขาแต่งงานกับคนแก่เขาไม่แคร์ด้วยว่าคนอื่นเขาจะมองเขาอย่างเขาไม่แคร์แล้วก็ที่สำคัญที่บอกนะเขาอยากจะใส่กางเกงขาสั้นเขาอยากใส่กระโปรงขาสั้นเขาอยากอ่าถึงเขาอายุหกสิบเจ็ดสิบเขาก็จะใส่ถ้าเขาอยากจะใส่เขาจะไม่แคร์สังคมอ่าว่าคนอื่นเขาจะมองอ่าเขาด้วยสายตายังไงเขาไม่แคร์นี่คือจุดสำคัญของฟิลิปปินส์นะคะเรามาย้อนดูคนไทยเราคนไทยเราเนี่ยจะใส่อะไรนะคะก็กลัวกลัวเพื่อนหรือว่าคนอื่นว่าโอ๊ยอ้วนขาก็ใหญ่ทำไมต้องใส่กางเกงขาสั้นไม่ดูตัวเองมั่งคือกลัวไปหมดเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยเรามันมันมีอ่า นิสัยแบบนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์คือใครจะใส่อะไร ใส่ชุดว่ายน้ำ แก่แล้วก็ยังไปใส่ชุดว่ายน้ำบางคนก็จะแต่งตัวอะไรก็กลัวแต่คนอื่นว่าอย่างโน้นอย่างนี้เพราะว่าคนไทยเราไม่มีความมั่นใจความมั่นใจนี้ไม่มีเลยนะคนไทยนี่น้อยมากเพราะเหตุใดเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วคนเขาจะมองว่าอุ้ยไม่ดูตัวเองเลยใส่เสื้อผ้าโอ้ยไม่ไงไอ้นี่เฒ่าปานนี้ก็เหี่ยวยังมาใส่กางเกงขาสั้นเนาะโอ้ยจะมันบ่เบิ่งเจ้าของอันนี้คือคนไทยนะสมมติว่าคุณป้าคุณน้าคนไทยไปใส่กางเกงขาสั้นนี่โอ้ยบางขาก็เหี่ยวๆมาใส่กางเกงขาสั้นจะแม่นบ่อายเนาะอันนี้คือคนนิสัยคนไทยกลัวคนอื่นว่าและเขาว่าจริงๆคนไทยว่าจริงๆคนไทยนี่ชอบว่าให้คนไทยด้วยกันทำไมไม่ แต่ไม่เคยให้กำลังใจกันคือมาเปรียบเทียบกับคนฟิลิปปินส์นี่เขาจะไม่เป็นอย่างนั้นเขาจะไม่ว่าให้กันถึงเขาจะว่าเขาอาจจะลับหลังเขาอาจจะมาว่าแต่ว่าเขาจะไม่พูดต่อหน้าคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆอ่ะเท่าที่ปูนาคบกับคนฟิลิปปินส์มานะ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะคนฟิลิปปินส์นะคะอันนี้คือข้อเสียเปรียบของคนไทยเราคือการแต่งตัวคือเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ อันนี้นะคะปัญหาคือข้อหนึ่งคือการแต่งตัวนะคะคือความมั่นใจนะคะมาดูปัญหาที่สองนะคะปัญหาที่เจอเยอะมากนะคะสำหรับคนไทยเรานะคะคือลูกเขาลูกเราลูกเธอลูกฉันนะคะ คือปัญหาลูกติดนี่คือบางคือคือบางคนมีก็มีลูกติดนะคะบางคนก็ได้สามีที่มีลูกติดนะคะฝอนี่แหละที่ได้ลูกติดแล้วก็บางทีคนไทยก็มีลูกติดมาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ คือลูกเธอลูกฉันว่างั้นเถอะ คือฟิลิปปินส์นี่นะคะสาวปินนี่เขาเวลาเขาได้กับสามีที่คือได้ฝอที่มีลูกติดนะคะเขาจะเปิดอกคุยนะคะเขาจะคือเท่าที่เห็นนะที่ปูนามีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ ปูนาจะเห็นเขาเข้ากับลูกเลี้ยงได้ดีมาก เข้ากันแบบ มายังคือคือเขามาอยู่อเมริกานี่นะยังไม่ถึง ครึ่งวันเลยแต่เขาเข้ากับลูกเลี้ยงนี่แบบโอ้โหเห็นแล้วมัน เขาทำได้แบบยอดเยี่ยมมากนะคือเขาเขาเปิดอกคุยกันตั้งแต่ เขาจีบกันกับผู้ชายนะคะ คือคนฟิลิปปินส์นี่คือเคารพนะคะเขาเปิดอกคุยกันแล้วก็ การเคารพซึ่งกันและกันนี่มันคือคือปัญหาอ่า อ่าการมีลูกเลี้ยงลูกเธอลูกฉันนี่มันจะลดลงนะเพราะว่าถ้า ถ้าต่างคนต่างเปิดอกคุยกันนะคะ ว่าลูกเธอลูกฉันเนี่ยมันก็ต้องยอมรับทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกันปัญหาลูกเลี้ยงก็จะลดลงนะคะ แล้วก็สาวไทยเนี่ยเราต้องบอกนะคะให้ชัดเจนถ้าเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ เราก็ต้องบอกไปว่า อ่าฉันก็ คนทำงานคนหนึ่งนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัว ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงในการดูแลสั่งสอนลูกเธอด้วย ต้องคุยให้รู้เรื่องนะคะ ลูกเธอหรือว่าลูกฉัน คือเรามาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องตกลงนะคะ ตกลงแล้วก็เห็นเห็นเขาเรียกแบบว่า เปิดอกคุยกันนะคือปัญหาทั้งสองฝ่าย แต่คนไทยเราจะไม่เป็นอย่างนั้นส่วนมากจะเข้ากับลูกเลี้ยงยากมาก เท่าที่ปูนาเห็นนะ ที่มีคนไทยแล้วแต่งงานกับสามีแล้วก็มีลูกนะคะ จะเข้ากับลูกเลี้ยงไม่ค่อยได้เลย และจะมีปัญหาคือสามีจะเอาเงินให้ลูกหน่อย คนไทยเราก็อิจฉาตาร้อนว่าอย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้พูดตามตามที่เห็นนะ บางคนคนอื่นอาจจะคือต่างคนอื่นอาจจะแบบว่าต่างคนต่างคิดนะแต่แต่ที่ปูนาพูดนี่พูดถึงปัญหาที่ปูนาเจอและปูนาเห็นมากับนะตาหลายๆคนที่ผู้หญิงไทยเราแต่งงานกับฝรั่งนะคะ แล้วก็มีลูกติดเข้ากับลูกเลี้ยงไม่ได้ คือปัญหาการอิจฉานะคะ สามีเขาให้เงินลูกเขาก็หญิงไทยแล้วก็น้อยใจว่าให้สามีอย่างโง้นอย่างนี้ คือมันมันแล้วก็ปัญหานี้ก็เอามาพูดให้เพื่อนฟัง แล้วเวลาพูดเอาเอาเอาปัญหาครอบครัวมาพูดให้เพื่อนฟังนะ เพื่อนก็ออกความคิดเห็นอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหม ก็เอาความคิดนั้นล่ะกลับมาคิดเอากลับมาที่บ้านแล้วก็มามีปัญหากับสามี คือเอ่อมันมีข้อคิดหลายๆอย่างจากคนอื่นพูดแล้วก็เอามาเก็บเอามาคิดแล้วก็เก็บเอามาใช้แล้วก็มาทะเลาะเบาะแว้งกับสามีที่บ้าน ไอ้เรื่องนี้นะคะ เรื่องปัญหาลูกเธอลูกฉันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราต้องพยายามนะคะ เปิดอกนะคะ เปิดอกและแก้ปัญหาคุยกันนะคะ แล้วก็เราต้องบอกให้ชัดเจนว่านะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงในการดูแลสั่งสอนลูกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาลูกของเราหมายถึงลูกฝ่ายหญิงเนี่ย แฟนแตะต้องไม่ได้ นี่อย่ามาแตะลูกฉันนะลูกฉัน เธอจะมาว่าให้ลูกฉันอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ในเมื่อเขาก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เรามาแต่งงานกับเขา เขาก็สามารถมีสิทธิ์นะคะสั่งสอนอบรมลูกของของเราได้เหมือนกันนะ คนไทยเรามันมีหลายๆคนที่บางคนลูกตัวเองแล้วลูกตัวเองแล้วคนอื่นแตะต้องไม่ได้ก็มีเยอะนะคะ อันนี้คือปัญหาคนไทยที่แฝฟิลิปปินส์นะคะ เกี่ยวกับลูกเขาลูกเรานะคะ เพราะว่าฟิลิปปินส์นี่เขาเปิดอกคุยกันกับลูกลงลูกเลี้ยงนี่เขาไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับลูกลงลูกเลี้ยงนี่นะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษดิ ขอดื่มน้ำก่อนอู พูดเพลิน <laughs> ขอดื่มน้ำนะ เป็นคนชอบดื่มน้ำไม่มีแก้วนะคะ ต้องเวลาดื่มน้ำจะไม่ไม่อม จะเป็นคนชอบกินอย่างนี้ โทษที โอเค หัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปสิ่งที่เราแพ้สาวปิ่นนะคะ อีกข้อนะคือ ก็คือ ค่าสินสอดนะคะ ค่าสินสอดนี้สำคัญมากนะคะ คือ ปัญหาประเพณีนะคะ คือประเพณีไทยเรานี่นะคะ เป็นประเพณีที่แบบว่ามีตั้งแต่มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะ เป็นประเพณีที่แบบว่างดงามนะคะ และมีที่มาที่ไปคือประเพณีสินสอดทองมั่นนะคะ ประเพณีสินสอดทองมั่นนะคะ ตั้งแต่นะคะเริ่มวัฒนธรรมนะคะ คือฝรั่งเขา คือวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยนะคะ เขาจะทดลองนะคะ ถ้าเขาคบกับใครนะคะ วัฒนธรรมของเขานะคะ เขาทดลองการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนนะคะ ถ้าเขาอยู่ได้เขาก็อยู่ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ ก็พูดกันตรงๆ คือต่างคนต่างไปนะคะ เขาจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อน เขาจะไม่มีสินสอดทองมั่นนะคะ เหมือนคนไทยนะคะ คนไทยเรานี้นะคะ สินสอดทองมั่นมันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องอ่าหน้าตาของอ่าครอบครัวนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ เรียกสินสอดทองมั่นแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่า จะได้แต่แค่สินสอดทองมั่นนะคะ หลังจากที่แต่งงานลูกสาวแต่งงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ อยากได้รถปิกอัพ อยากได้บ้านใหม่ อยากได้ที่ไร่ที่นา เอาเราไปเปรียบเทียบว่าทำไมบ้านคนโน้นได้ลูกสาวเขาได้สามีฝรั่ง ทำไมเขามาซื้อที่ไร่ที่นาให้พ่อแม่ ลูกบ้านนี้มาซื้อปิกอัพให้พ่อแม่ ลูกบ้านโน้นมาสร้างบ้าน คือเอามาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือสังคมไทยนะคะ คือพ่อแม่ ขอเงินแต่ลูก ขอเงินหลังจากที่โอเคเรียกสินสอดทองมั่นแล้วก็ไม่พอนะคะ ยังเรียกค่าโน้นเรียกอย่างโน้นเรียกอย่างนี้ อยากได้โน่นอยากได้นี่ แล้วก็ ฝรั่งนะคะ เขาไม่ได้ ใช่ตู้ อี ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ที่คุณจะสามารถกดเงิน กดอยากจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ไปกดเอา เอ ที เอ็ม นะ ฝรั่งเขาก็เป็นมนุษย์ขี้เหม็นคนหนึ่งที่ต้องทำงานหนักนะคะ เขาทำงานเหมือนกับคนไทยหรือคนมนุษย์ทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเขามี ไอ้ต้นไม้เงินอยู่หลังบ้านหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า money tree นะคะ เขาไม่ได้มีต้นไม้เงินอยู่หลังบ้าน หรือว่าเขาไม่ได้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่จะให้คุณ อ่าครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงไทยเราน่ะอ่าเรียกร้องอยากได้โน่นอยากได้นี่เปรียบเทียบกับครอบครัวคนอื่นอยากลูกคนโน้นได้อย่างนี้ลูกคนนี้ได้อย่างโน้นอันนี้คือประเพณีของคนไทยเรานะคะ มันเป็นอะไรที่แพ้นะคะเสียเปรียบนะคะสาวปินนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสาวปินเขาไม่ได้มีค่าสินสอด เขาคบกับฝรั่งเขาคบหลายๆคนเขาเลือกเขา สามารถเลือกและเขาไม่ต้องการที่จะ อ่าเรียกค่าสินสอดเขาไม่มีค่าสินสอดนะฟิลิปปินส์เนี่ย ฉะนั้นผู้ชายฝรั่งนะคะเขาก็ต้องทุ่มเท ไปเลือกผู้สเอ่อผู้หญิงเอ่อชาวฟิลิปปินส์เพราะว่าเขาไม่ต้องว่านี่เขาไม่ได้ต้องมาเสียเงินเนี่ยเขาเสียเงินเอ่อค่าสินสอดแล้วมากมายก่ายกองแล้วเขายังต้องไปเสียโน่นเสียนี่เสียเล็กเสียน้อยซื้อปิกซื้อปิกอัพซื้อนาซื้อสร้างบ้านให้ฝ่ายหญิงที่เป็นคนไทยด้วยฉะนั้นผู้ชายส่วนมากนะคะเขาจึงเลือกคนฟิลิปปินส์นะ อ่า ภาษาเขาดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องเอ่อ ค่าสินสอดเนี่ย เขาก็ไม่มีอยู่แล้ว คือมันแตกต่างกันตรงนี้ผู้ชายเขาก็ต้องไปเลือกฟิลิปปินส์สิสมมุติโอเคเขาคบผู้หญิงไทยแล้วก็ผู้หญิงฟิลิปปินส์ ในระหว่างกึ่งกลางเนี่ยผู้หญิงไทยต้องการค่าสินสอดแต่ผู้หญิงฟิลิปปินส์เขาไม่ต้องการอะไรเลยเขาเขาบอกโอเคฉันอยู่กับเธอได้ถ้าอยู่ได้เราก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ต้องอยู่อะไรอย่างนี้เพราะผู้หญิงฟิลิปปินส์เขาไม่แคร์อยู่แล้วพวกนี้เขาไม่แคร์เพราะว่าบ้านประเทศเขายากจน บ้านเราก็ว่ายากจนแต่ยังไม่ยากจนเท่าคนฟิลิปปินส์นะคนฟิลิปปินส์นี่ยากจนกว่าเราเยอะเยอะมากเท่าที่เห็นนะเยอะจริงๆเยอะมากแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเขามาอยู่กับผู้ชายฝรั่งแล้วเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไปผู้หญิงฟิลิปปินส์เขาไม่แคร์แต่คนไทยเราไม่ได้เลิกแล้วมันเป็นอะไรที่ขายหน้าขายตาแล้วสมมุติว่าผู้ชายฝรั่งบอกว่าโอ้ผู้หญิงปินเขาปินไม่ต้องการค่าสินสอดทองมั่นแล้วผู้หญิงไทยเราต้องการค่าสินสอดทองมั่นผู้หญิงผู้ชายเขาก็ต้องเลือกฟิลิปปินส์สิคะเพราะเรื่องอะไรเขาจะมาเรียกผู้หญิงไทยอะคะเพราะว่าเขาต้องมาเสียเงินนะคะผู้ฟิลิปปินส์มันได้ฟรี ใช่ค่ะขอบคุณค่ะพี่บัวขอบคุณโอ้ยตื่นแต่เช้าอีกแล้วจะไปทำงานใช่ไหมคะพี่บัวจะไปขายของแล้วใช่ไหมคะ อันนี้หลักจำไว้เลยนะคะจำไว้เลยนะคะสาวไทยนะคะ ฟังไว้นะคะฝรั่งเขาไม่ต้องการผู้หญิงมาประประดับบารมีนะคะแต่เขาต้องการได้ผู้หญิงที่มาเป็นคู่คิดนะคะแล้วก็เป็นผู้ช่วยตัดสินใจในการใช้ชีวิตนะคะดำเนินไปนะคะ ด้วยกันนะคะจูงมือกันในยามเฒ่าแก่สละชรานะคะเขาไม่ต้องการที่จะ ไปเสียค่าสินสอดนะคะแต่บางคนโชคดีหน่อยที่ได้ที่ไปได้เจอสามีฝรั่งนะคะที่แบบว่าเออเขามีฐานะที่ดีหน่อยก็สามารถเรียกค่าสินสอดแต่ผู้หญิงมันก็ไม่ได้โชคดีทุกคนนะคะอันนี้ก็คือหัวข้อที่ที่สามนะคะคือเรื่องสาเหตุเพราะอะไรที่คนไทยเราเสียเปรียบฟิลิปปินส์นะคะคือค่าสินสอดนะคะแล้วก็มาดูอีกข้อ ข้อที่สี่เนี่ยนะคะคือเรื่องบนเตียงอันนี้สำคัญมากนะคะเรื่องบนเตียงเนี่ยคือมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ปูนาเห็นมานะคะที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยคนไทยโดนสาวฟิลิปปินส์นะคะตีท้ายครัวเยอะมากเยอะจริงๆนะคะคือปูนาทำงานอยู่ในค่ายทหารเนี่ยปูนาจะเห็นเห็นตลอดเลยสามีคนไทย